ความเดิมตอนที่แล้วกับ Resident Evil Revelation
Resident Evil Revelations. No.
ไม่
We're on the Queen Semiramis.
เราอยู่ที่เรือ Queen Semiramis
I don't have a signal.
ไม่มีสัญญาณเลย
Maybe we can fix it.
บางทีเราอาจจะซ่อมมันได้นะ
Are you two all right?
คุณนายสองคนโอเคไหม
Shit hit the fan here.
เราทำได้แล้ว
All hell's about to break loose. The solar energy matrix is
โซล่าเอ้ยไอ
Satellites have destroyed Terra Grigia.
ไอดาวเทียมเนี่ยกำลังจะทำลายทุก อย่าง
Get us out of here!
ที่อยู่บนเรือ ออกมาที่นั่นได้ไหม
Sorry.
ไม่นะ
But I can't authorize that.
แต่ ฉันหยุดมันไม่ได้ เอาละสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผม Bitonger อีกแล้วนะครับ ใน Resident Evil Revelation นะครับ พาร์ทนี้เป็นพาร์ทที่สิบสอง สิบสองแล้วนะครับ เนี่ย โอ้โห ไม่นึกเลยว่าเราจะมากันได้ไกลขนาดนี้นะครับ ก็อยู่ใน episode ที่เจ็ดนะครับ ที่ชื่อ episode ว่า The Regia Solis นะครับ มันคืออะไร เราต้องไปหาคำตอบกันเลยนะครับ ไปกันเลย มาถึงก็ตัดมาที่เรือเลยเสาส่งสัญญาณที่ปาร์เกอร์ยืนอยู่
Sir, what is going on?
เกิดอะไรขึ้นท่าน แล้วก็ตัดกลับมาที่ Gamplay
You're out of time, I'm afraid.
ไม่มีเวลาแล้ว ฉันคิดว่า
Impossible.
คิดว่าจะช่วยไม่ทันแล้ว
Traveling by sea.
คริสกำลัง
He won't reach you in time.
ไป ไปที่
Chris?
ที่พวกนาย สองคน
He's all right?
แต่คงจะไม่ทันคริส
No time to explain.
ปลอดภัยดีใช่ไหม ไ ม่มีเวลาอธิบายแล้ว
I'll do what I can to stop the attack.
เราต้องหยุดการโจมตีนั้นโอเบอัน ขอตัดสายก่อนนะ
This is the worst day of my life.
นี่แม่งคงเป็นวันที่แย่สุดในชีวิตฉันเลยมั้งเนี่ย แล้วเราต้องไปไหนแล้วเนี่ย อ่ะเออนั่นไง ว่าแล้วมันต้องมีของ เข้าไป เข้าไป ลายนิ้วมือ โอ้โห หมุนติวๆ เรือนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค ต่อไป เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องไปที่ไหน แต่เราก็ลงไปก่อนแล้วกันอึชนี่ คงจะโอเคกว่าอยู่ข้างบนนี้นะ ไป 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 พวกเราไปกัน ไปกันปักเกอร์
Jackass here. The chief has filled me in on your predicament.
ฮะ
There's only one thing you can do.
มีสิ่งเดียวที่พวกนายทำได้
Confuse the satellite's targeting system.
นั่นคือ ไปขัดขวางระบบ
Do that?
ของดาวเทียม เราจะทำไง
I know everything about that ship.
เราจะทำไงล่ะ
This out.
ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ
Inside for now.
เรือลำนี้แหละ เดี๋ยวจะบอกเอง เดี๋ยวติดต่อกลับไปที่เรดิโอให้ลงไปด้านล่างก่อน โอเค ลงไปด้านล่างนะ คงจะต้องใช้ลิฟต์ตรงนั้นละมั้งเนี่ย ไม่มีอะไรเหลือให้เราเก็บแล้วนะ โอเค นี่อะไรเนี่ย เอกสารอ่านไม่ได้ด้วยช่างมันไปด้านล่างก่อนแล้วกัน ใช้ลิฟต์นี้พอลิฟต์ตัวนู้นน่าจะเจ๊งบงเวลาโดนไอ้บอส part ที่แล้วทุบ อ้าวลงให้เองเว้ยระบบ auto ดีมาก แล้วก็ตัด cutscene เหรอวะ อ่ะอ่ะมาดูกัน อ้าวไม่ใช่ cutscene นะลงมาแล้ว ไม่ใช่เลมอนยืนอยู่หน้าลิฟต์นะเว้ย เองโอ้ย โอ้ตกใจนิดหน่อยอ้าวลิฟต์ค้าง ลิฟต์ค้างขึ้นโอเค save วิ่งแล้ว น่าจะเป็น checkpoint นะไม่น่าจะมีความ อะไรเกิดขึ้น
I know what you have to do. You're gonna use the U A V.
ใช้ ยู เอ วี สิ
The U A V? There's a drone plane on this ship?
ยู เอ วี นั่นเป็น เครื่องบินโดรนเนี่ยเหรอ
Yep, Veltro used it to carry out their attacks last year.
อ๋อเวโทษที่จะใช้
It's in a container on the foredeck.
พวกนั้นโจมตี อยู่ที่มันโดน บรรจุที่ foredeck น่ะ
The U A V can discharge chaff that will throw off the satellite's targeting system.
ก็ใช้โดรนไปเป็นตัวล่อ
Okay. And the foredeck is where we're going.
โอเคเราจะไปที่ foredeck
You better move fast. Quint out.
เร็วหน่อยก็ดีนะฟินขอตัดสายละ ไปไปที่หัวเรือนะ ทางไหนนะ ไหนวะ โอ้ไกลใช้ได้แฮะ โอเคว่าไงเราก็ลุยแล้วเพื่อความอยู่รอดของเราในวันนี้ มีอะไรไหมไม่มีไม่ใช่เวลาตามหาแล้วเราเหลืออะไรอีกมั้งเนี่ย กระสุน อ๋อเยอะพอได้โอเคน่าจะรอดอยู่ ไปกันเถอะ foredeck เหรอ foredeck ได้ foredeck
Yes, I see. I'll do what I can to stop the Regia.
โอเครู้แล้ว ฉันจะทำเท่าที่ทำได้ หยุดวิเกียอ้าวอ้าวเห็นเรามาแล้วตัดสายนะเอง
Do you want to die with Veltro or do you want to live?
อยากจะตายกับเวลโต้หรือว่ามีอยาก มีชีวิตอยู่ล่ะไปที่
I'll do what I can.
foredeck ซะ นี่แหละคือสิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้ ครับ แม่งยิงเลยดีไหมเนี่ยโอ้โชคดีเราเป็นคนดีเนี่ยน่าจะต้องไปทางนี้ใช่ไหม ไป กลับไปทางเดิมไปที่ foredeck
It's Raymond. How does he know what we're trying to do?
เดมอนเหรอ รู้ได้ไงว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่ เดมอนเองมีรับลงคงในซะแล้ว เลงก่อนเลย อ่าฮะ เรารู้ว่านาย เรารู้ว่านายยังไม่ตายนะเว้ย
U A V's in the foredeck.
ยู เอ วี อยู่ใน foredeck อ้าวตายแล้วเหรอ อะไรวะสแกนก็ไม่ได้ โหเปลืองกระสุนไหมเนี่ย นึกว่ายังไม่ตาย โอเคไปปึ๊บ ไปไปไป ปืนพกก่อนแล้วกัน กระสุนเยอะดี ไป ไป ไปห้องกินข้าวทำไมพวกนี้ตายกันเกลื่อนเลยวะ สแกนก็ไม่ได้ ผมไม่ลุกขึ้นมานะเว้ย โอเค ไป อุ้ย อะไรน่ะ อะไรวิ่งไป มันคือสาเหตุที่ทำให้พวกนี้ตายใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ชอบมาพากลซะแล้ว ลงทางนี้เลยกัน เร็วดิ ปึ๊บ โอ้ย ตกใจ ปาร์เกอร์ ใจเย็นดิ โอ้ย อ่ะ สแกน เฮ้ย มีของ ไหนจ้า อ่า นั่นไง ไป อึ๊บ อ้าว แอมโอเค เฮ้ย ประตูพังว่ะ ใครมันทำ ใครวะ เห็นมีคนบอกผมว่าตรงนี้มันมีลายนิ้วมืออยู่นะ ผมพลาด โอ้ย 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 Hunter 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 อุ้ย อือหือ อือหือ โอ้ย ใจเย็น เดี๋ยว เดี๋ยว อือหือ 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 อืม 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 ที่แท้ก็เองนี่เอง โอเค สแกนทันได้ยาพอดี เหมือน คราวที่แล้วเหมือนกับว่า เออ มีลายมือตรงนี้เราลืม เราลืมเก็บไปนะ โอเค เราก็ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งแล้ว เดี๋ยว reload นี่ก่อน โอ้โห มากันเต็มเลย ให้ตายเถอะ น่าจะไปทางนี้นะโปรเด็ก เพราะมันมีลิฟต์ขึ้นไปตรงหัวเรือพอดี ไปกัน เหมือนว่าเราจะได้การ์ด อ้าวโอ้โห ไอ้เหี้ยตกใจ โอ้ย อืม ตกใจ โอ้ย ตกใจจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้ล้อเล่นด้วย อืม เมื่อกี้ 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 เมื่อกี้เราเปลี่ยนลูกซองแล้วนี่นะ ตกใจแล้วมันปืนเปลี่ยนเฉยเลย โอ้โห จอแดงเลย โอ้โห เพื่อตูโดยเฉพาะเลยใช่ไหม อือหือ อื้อหือ จุงเบย ไปที่เด็ก โอเค ไปกัน โอ้โห จุงเบย โห กระสุนหมด แต่ปืนพกด้วย
Where's the U A V?
แล้วไหนที่ แล้วไหนเรา ยู เอ วี ยู เอ วี ก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยฮะ โอ้โห มาปีนกระจก ล่อกันตรงนี้เลยเหรอ ล่อกันตรงนี้เลยใช่ไหม เอ้ย ดูใช้การ์ดก่อน นี่ มีอะไร โอ้ custom part สีทอง ไม่ได้มีกระสงกระสุนให้ตูเลยใช่ไหม โอ้โห ใจร้าย กูเก็บมาหมดแล้วนี่นะ ตูเก็บหมดแล้วใช่ไหม ต้องออกไปใช่ไหม มา หัวเด็กเหรอ โอ๊ย บักโคเกือบไป อืม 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 คิว อ๋อ Hunter Hunter ปีนได้ เฮ้ย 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 อืม ดีมาก ปาร์เกอร์ ช่วยกันทำมาหากิน ไหนไหนไหน ไหน มา เอาเหรอ โอ้เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ โอ้โจยกระสุนหมดเหรอ ไม่ได้หมดนะ ไม่ได้หมดด้วย ไม่ได้หมดด้วย ไม่ได้หมดนะ ไปตรงกลางใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ใจเย็น ฮันเตอร์ ใจเย็นเย็น ปาร์เกอร์มาช่วยกันก่อน โอ้โห ยาเหลืออีกหนึ่งเองอะ แย่แล้ว ใช้ก่อนเลยแล้วกัน ตรงนี้ใช่ไหม โอเค อืมหืม อืมหืม มา อืม ตายเร็วดี โอ้ย มา เลมอน ดีมาก ช่วยกัน โอ้ย อุ้ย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  แย่แล้ว อืม อืม โอ้ย ปืนกลหมดแบบนี้ก็แย่สิ ย้ายหน่อย เออ นั่นแหละ อืม โดนหัวเฉียวๆก็ยังดี แล้วก็ โอ้โห ไม่ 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 ดีที่คิดติคอลนะเนี่ย นี่ใช่ไหม นั่นไง ต้องรีบเก็บยาก่อน โอเค มาเป็นหมู่คณะแบบนี้ เต็ดโจร เต็ดโจรสิครับ แล้วก็เอาไป ตูม นี่ไง โอเคไหม แหม เปิด
Finally, some peace and quiet.
โอ้โห พอจะสงบลงได้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเดินเก็บกระสุนก่อนได้ไหม ค่อยมาเปิด น่าจะดีกว่านะ อ่า นี่ไง ยา อ๋อ แล้วนี่มีที่ปรับแต่งด้วย ปรับแต่งปืนก่อน น่าจะปรับแต่งก่อนหน้านี้นะ หมื่น หมื่นสองเหรอ โอ้ยโอ้ยไม่ใช่จะเอาออก มา เอาหมื่นไป เรียบร้อย ช่างนะมึนงง แต่เอาไปก็ไม่ได้อะไร ไม่มีกระสุน ปรับแต่งเพื่อความสบายใจ <laughs> มีอะไรเนาะ เปิดกัน เปิด คอนเทนเนอร์ โอ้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 เย่ โอ้เย่
Over here.
นี่ไงพระเจ้าช่วย
Thank God.
เยี่ยม เอฟ บี ซี ตอนตีหนึ่ง ขายโอไบอัน
Huh. What could the B S A A want with me?
เฮ้ย อะไรที่ บี เอส เอ ต้องการจากฉันล่ะ
Ah, how long has it been?
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
One year.
หนึ่งปีมานี้ เป็นไงมั่งล่ะ
I hate to disappoint,
ฉันเกลียด ความผิดหวังมาก
but you're too late.
แต่นายช้าไปแล้ว อ้าว อ้าว จบแล้วนะครับกับ chapter นี้ เอ้ยไม่ใช่ chapter นี้ part นี้ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะ enjoy เนื้อเรื่อง แล้วก็ความบู๊สะบั้นหันแหลก ที่ part นี้มีให้นะครับ โอเค ก็วันนี้เราก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ แต่มีอะไรสั้นๆอยากจะฝากนิดนึงก็คือสำหรับใครบางคนที่กำลังท้อแท้ท้อใจอยู่นะฮะ ให้ดูจิลกับปาร์เกอร์เป็นตัวอย่างนะ ไม่ว่าเขาจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แค่ไหน แต่พวกเขาก็ยังคงไม่ละทิ้งความหวังที่จะมีชีวิตอยู่นะครับ พวกเราก็เหมือนกัน ไม่ว่าเราจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่เพียงใด แต่ก็อย่าละทิ้งความหวัง อย่าละทิ้งความฝัน จุดหมายของวันข้างหน้าที่เราจะต้องไปถึงนะครับ โอเคครับ วันนี้เราขอลาไปกันไปก่อนนะครับ แค่นี้ โอเค see you again วันหน้า next time นะครับ บ๊ายบาย